โอเคครับผมขอเสียงมือให้กับจอมขวัญด้วยครับประจำที่เลยลูก โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขอมอบเวทีให้กับน้องจอมขวัญเลยนะครับผม
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะบทเพลง ของน้องจอมขวัญ
ใช่ครับ Let's get silly ตรงนี้เลยครับลูกนะครับผม โอเคนะครับผมตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นนิดหน่อยเนาะโอเคนะครับผมซึ่ง ฝึกซ้อมนานไหมครับเพลงนี้
นาน
นานใช่ไหมเป็นเพลงที่เราเรียนในห้องเรียนใช่ไหมลูกโอเคนะครับผมต่อไป
แต่
อันนี้เป็นน้องป.1 นะครับขอบคุณน้องจอมขวัญนะครับผม
ค่ะต่อไปเป็นพี่ป.2 บ้างค่ะ
ใช่ต่อเป็นพี่ป.2 ของเราพี่ป.2 เรามาดูชายหนุ่มของเรา